หลังจากที่ได้ นำมาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ จะมีความยาวยาวมากเลยนะคะ
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
สวัสดีค่ะ วันนี้มา อยู่ที่ชมรม สื่อวิจัยและพัฒนาการเกษตรนะคะ ก็ วันนี้มีเรื่องที่จะ มาพูดถึงเกี่ยวกับตัว อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ ว่ามันมีความสำคัญกับพืชยังไงบ้างในเรื่องของ ดิน ความสำคัญกับน้ำ หรือว่าความสำคัญกับ ปัจจัยต่างๆของพืชน่ะนะคะ จะเห็นได้ว่า เอ่อ สมัยนี้ เกษตรกรเริ่ม เริ่มมีความสนใจ มากขึ้นนะคะ ในตัวของ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ก็คือมีเริ่มมีการยอมรับมากขึ้น มันมีการตอบสนองต่อพืชดียังไงนะคะ วันนี้คุณแดงอะค่ะ จะมาพูดเกี่ยวกับ อาร์ ดี ที่มันมีผลต่อ รากพืชยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีการสาธิตให้ดูคร่าวๆในแต่ละระยะของ รากของเมลอนนะคะ ที่ที่ได้ทำการทดลองมาแล้ว จะเห็นได้ว่าตอนนี้คือ อาร์ ดี ของเราเนี่ยค่ะ มีการ ผลิต ที่ได้ มาตรฐานนะคะ แล้วก็ สะอาดปลอดภัยแน่นอนจากที่เห็นภาพด้านหลังนี้นะคะ เรามีการผ่านการ พาสเจอไรซ์ ต่างๆ แล้วก็บรรจุขวด แล้วก็นำส่งออก สู่มือเกษตรกรนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้จะ รบกวนเชิญ คุณแดงนะคะ จะมาพูดถึงเรื่อง อาร์ ดี ที่มีปัจจัยต่อรากพืชนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณแดงนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญเลยนะคะ
เอ่อดิฉันนะคะ แดงค่ะ เอ่อจะมา พูดคุยนะคะ เกี่ยวกับ เอ่อความรู้เกี่ยวกับ รากของเมลอนหรือรากของพืชต่างๆนะคะ ก็เลย นึกขึ้นมาว่าไหนลองลอง ดึงรากของเมลอนขึ้นมาซิว่าเขาจะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อยากจะรู้อยากจะเห็นค่ะ หลังจากที่ได้ นำมาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ จะมีความยาวยาวมากเลยนะคะ จะมีรากต่างๆ เช่นรากแก้ว จากจากการที่ได้ทดลองดูเนี่ยจะพบว่ามีรากแก้วนะคะ มีรากแก้ว รากแขนงและรากรากผลอ่อนต่างๆ ซึ่งถ้ารากของเมลอนหลังจากที่ดูเนี่ย ถ้ารากแข็งแรงนะคะ ต้นเมลอนของเราก็จะโตสมบูรณ์นะคะ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ที่ท่านอาจารย์ดร Gon Sukkasem ท่านได้ผลิตและได้ทดลองวิจัยดูนะคะว่าจะมีผลอย่างไรต่อพืชนะคะ ท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมลองสังเกตดู อันนี้คือรากของต้นพืชจริงๆนะคะ รากของเมลอน แล้วเราจะพูดถึงนี่แหละค่ะ ความสำคัญของ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ นี่คือรากของต้นพืชที่เราได้นำมาแช่น้ำและได้ใส่ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง หนึ่ง ซีซี ลงไปในขวดที่เราได้ทำการทดลองนะคะ เชิญค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้เราจะคุยกันถึงรากถึงโคนเลยนะคะว่าทุกทีเราจะคุยกันธรรมดาธรรมดาวันนี้ถึงรากต้นพืชถึงโคนต้นพืชเลยนะคะ สนุกดีค่ะ การทดลองอันนี้ เห็นไหมคะว่าอานุภาพของ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง สำหรับรากพืช ถ้าอยู่บนดิน ถ้าอยู่บนดิน เขาก็จะอย่างนี้ละค่ะ ยาวนะคะ ซึ่งเปรียบเทียบกับระยะของวัสดุปลูกหรือพื้นดิน เดี๋ยวเราก็จะได้ชมกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะพูดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะว่ารากรากของพืชเนี่ย เขาจะดูดซึม เป็นอย่างดีนะคะ การการเอ่อเดินของรากนี่เยอะมากเลยค่ะ ซึ่งมีความสัมพันธ์กับน้ำมากเลย อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ของเรานะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราได้พูดถึงว่าความสัมพันธ์ระหว่าง อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง กับดิน น้ำนะคะ พืช และตัวของเรา วันนี้เราจะมารู้ลึกเลยค่ะ ถึงรากถึงโคนอย่างที่บอกแหละค่ะ นี่แหละค่ะ หลังจากที่เราได้ทดลอง จะพบว่ามีการแตกเยอะเลยนะคะ แตกแขนงออกไปมากนะคะ ซึ่งรากของพืชนี่สำคัญมาก ถ้ารากแข็งแรงลำต้นก็จะเจริญเติบโตได้ดี ถ้า
ยาวมากเลยนะคะ
ยาวค่ะ นี่แหละค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ท่านผู้ชมคะ เห็นไหมคะ แต่สำหรับดินนะคะสำหรับการใช้กับพื้นดินนี่สองห้าห้าหนึ่งของเรานี่คือเราจะฉีดพ่นนะคะแต่ถ้าทางน้ำนะคะสำคัญมากเลยเราก็จะใส่ลงไปในน้ำเลยนะคะตามอัตราส่วนหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรหรือยี่สิบลิตรหรือสองร้อยลิตรนะคะถ้าน้ำหนึ่งลิตรนี่คือการทดลองแบบนี้แหละค่ะแล้วก็การแช่นะคะการแช่เมล็ดพืชก็ดีและการนำไปผสมกับปุ๋ยที่เราจะลดรากทางพื้นดินก็ดีนะคะหนึ่งซีซีเท่านั้นค่ะแต่สำหรับการผสมปุ๋ยใดๆนะคะก็อาจจะมีบ้างสองซีซีหรือหนึ่งซีซีนะคะแต่สำหรับดินนะคะเราจะใช้ลดรากเลยความยาวของรากนะคะซึ่งเราจะทำการทดลองปลูกเมลอนในคลิปต่อไปนะคะวันนี้เราก็จะทำการทดสอบเลยค่ะท่านผู้ชมว่าส่วนต่างๆของรากเมื่อเวลาปลูกลงไปนี่แหละค่ะลำต้นจะอยู่ประมาณบนผืนผิวผิวดินส่วนรากต่างๆนี่ก็จะกระจายไปนะคะในระหว่างการเจริญเติบโตแต่รากที่อยู่ข้างล่างนี่คือจะเป็นเกี่ยวกับการดูดซึมเรื่องความหวาน
อ๋อ
ค่ะนี่แหละค่ะ
ก็คืออันนี้ที่เขียนไว้เนี่ย
นี่แหละค่ะ
ตามตามลำดับนี้เลยใช่ไหมคะว่าถ้ารากเนี่ยเดินมาถึงตรงระดับนี้
ตามลำดับ ค่ะ ค่ะ
จะเป็นได้เรื่องอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้ายิ่งยิ่งลึก
นี่แหละค่ะ
เหรอคะใช่ไหมคะ
ค่ะก็จะมีระยะการเจริญเติบโต
อ่า
ของลำต้นนะคะเนี่ยของลำต้นของพืชเนี่ย
มีระยะอะไรบ้างคะ
หนึ่ง ระยะการเจริญเติบโตครั้งแรกคือระยะอนุบาลก็คือจะอยู่แนวนี้ค่ะแนวนี้ค่ะนี่แหละค่ะรากเขาก็จะกระจายกระจายนะคะส่วนระยะต่อไประยะออกดอกนะคะก็จะอยู่ระยะนี้แหละค่ะทำไมทดลองก็ไม่รู้
<laughs> ใช่เพราะว่าถุงมองไม่เห็นเลย
ท่านผู้ชมคะ <laughs> ทำไมทดลองเราก็ไม่รู้นะคะมันอยู่ในดินแต่ทีนี้เกิดนึกบ้าขึ้นมาค่ะบ้าเมลอนเวลานี้กำลังบ้าเมลอน
<laughs>
เพราะประสบผลสำเร็จมาแล้วค่ะทีนี้ก็อยากจะรู้ความจริงนะคะจึงได้ทำการทดลองนะคะและระยะออกดอกนะคะคือระยะนี้แต่ระยะก้นถุงนี่คือระยะหวานรากทุกรากก็จะกระจายในทั่วไปในถุงเลยนะคะเห็น
แสดงว่ายิ่งรากเดินดีเท่าไหร่ผลผลิตที่ได้ก็จะมีรสชาติที่ดีขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ค่ะมีรสชาติดีขึ้นลูกใหญ่ขึ้นนะคะลำต้นสมบูรณ์ดอกสมบูรณ์จะไปไหนซะละคะท่านผู้ชมก็สำเร็จเท่านั้นแหละค่ะ <laughs> การปลูกพืชทุกชนิดนะคะเอ่อไม่ว่าต้นไม้ใดๆนะคะจะเป็นทุเรียนก็ดีต้นข้าวก็ดี พืชเศรษฐกิจก็ดี พืชไร่ก็ดี ทุกอย่าง ความสำคัญของลำต้นจะอยู่ที่รากนี่แหละค่ะ รากของพืช จะลำเลียงอาหารไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นนะคะ แต่ถ้า รากไม่สมบูรณ์ซะแล้วลำต้นป่วย <laughs> ลำต้นป่วยแล้ว เราก็จะไม่ได้ผลิตผลใดๆนะคะ แต่เรามั่นใจค่ะว่า ผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ของเราเนี่ยช่วยได้นะคะ ช่วยรากให้เจริญเติบโต แตกได้เยอะรากเดินดี และช่วยดินนะช่วยดินให้เป็นดินที่ร่วนซุยมีออกซิเจนเยอะ นะคะ ซึ่งการเจริญเติบโตขั้นพื้นฐานของพืชนี่แหละค่ะสำคัญมาก เนื่องจากว่าทางบริษัทของเราจะมีเครื่องหมายอะไรคะ
โอ้ค่ะ
เป็นโลโก้ค่ะ โลโก้ องค์พญานาคที่เรานับถือใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมที่เป็นเกษตรกรก็ดี หรือท่านผู้ชมที่อยู่ ในบริเวณบ้านที่ กว้างขวางนะคะ พอจะปลูกต้นไม้ได้ สำหรับไว้รับประทานเองหรือ จะเอาไว้ประดับก็ดีนะคะ ลองเปิดใจ ชมคลิปนี้ค่ะ ซึ่งองค์ ท่านพญานาค จะสังเกตเห็นว่าองค์ท่านพญานาคเนี่ยท่านจะ ชูขึ้นสูงนะคะ แล้วพ่นน้ำแล้วกระจายลงมานะคะ นี่คือนิมิตหมายที่ดี ในการปลูกพืชนะคะ ซึ่งเป็นตัวช่วยนะคะ เห็นไหมคะว่าเหมือนเป็นน้ำทิพย์ชโลมต้นพืชให้เราเลยนะคะ การปลูกพืชที่จะ ได้ดี หรือได้รับความสำเร็จเนี่ย นะคะ มันเกี่ยวข้องกัน จะใช้กับปุ๋ยอื่นใดๆก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม สำหรับ คลิปนี้ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับ นี่แหละค่ะ รากของต้นพืชนะคะ นี่ค่ะ รากของเมลอนค่ะ
ก็คืออย่างที่บอกทุกคลิปใช่ไหมคะว่าเราเราสามารถใช้
ค่ะ
ใช้ร่วมกับ อย่างอื่นได้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
มันมีส่วนดียังไงคะในการที่เรา เอา อาร์ ดี ใช้ร่วมกับตัวอื่นด้วย มันมัน
อ๋อ เป็นการเสริมสร้าง
มันให้ผลยังไงบ้าง
เสริมสร้างประสิทธิภาพนะคะ เสริมสร้างประสิทธิภาพให้ ให้ไอตัวยาที่เราใช้ร่วมเนี่ย มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่ง อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ย เขาจะแตกตัวเร็วมากค่ะ แตก แตกตัวเร็วมาก
ก็คือแตกให้
ค่ะ
ให้กลายเป็นโมเลกุลเล็ก
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพ
ค่ะ
ของตัวยา
จ้ะ
ให้มันได้ผลดีกับพืชมากยิ่งขึ้นถูกไหมคะ
ค่ะ ในเมื่อโมเลกุลเล็ก พืชก็จะดูดซึมได้ง่ายนะคะทั้งทางรากก็ดี
ดูดซึม ดูดซึมได้ดี
ทั้งใบก็ดีนะคะ เมื่อเราฉีดพ่นไปแล้วเนี่ย เอ่อ ก็จะเปิด เอ่อ เปิดปากใบได้ดีมากเลยค่ะ
มีคนถามอยู่เหมือนกันค่ะว่า
ว่า
อาร์ ดี นี่มันใช้ยังไงฉีดดินอย่างเดียวหรือฉีดใบได้ไหมฉีดลูกได้ไหมคะอย่างเงี้ย
โอ้โห
มีมีคนถามมาเยอะเหมือนกัน
ใช้ได้ทุกส่วนของต้นพืชเลยค่ะ ใช้ได้กับดินก็คือฉีดพ่นที่ดินนะคะ ฉีดพ่นที่ดินเลย
ค่ะ
เพื่อไปเพิ่มออกซิเจนในดิน
ค่ะ
ทำให้ดินร่วนซุย นะคะ
ก็คือทำให้รากเดินดีนั่นเอง
ค่ะ
ถ้าเกิดดินมันไม่เหนียวถูกไหมคะ
ค่ะ ทีนี้เมื่อดินร่วนซุย รากก็จะแตกนะคะ และเดินออกได้เร็วมากเลยค่ะ สามารถที่จะหาอาหารมาเลี้ยง หล่อเลี้ยงลำต้นได้ดีนะคะ ส่วนลำต้นนะคะ ลำต้นนี่จะมีความสำคัญมากในการลำเลียงอาหาร ถ้าราก นะคะ ส่วนรากนี่หาอาหารได้ดี ก็จะนำมาลำเลียงที่ลำต้นนะคะ ที่ลำต้นของต้นพืช ส่งมาค่ะ ส่งมา ส่งมา ต่อไปก็จะ
ก็คือ
ค่ะ
ท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยเขาจะส่งผ่านตัวถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ก็คือส่งผ่านทางเปลือกไม้ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ก็คือถ้าเกิดเราเห็นว่า เอ่อลำต้นมีความสมบูรณ์แสดงว่า รากเนี่ย ได้ได้รับสารอาหารที่ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็เลยทำให้ลำต้น
ใช่ ใช่ค่ะ
เอ่อสะอาดหรือว่ามีมีลักษณะที่
ค่ะ
เอ่อไม่ไม่มีเชื้อราหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่ลำต้นเนี่ยได้นำ ลำเลียงอาหารมาเลี้ยงส่วนต่างๆนะคะ ตามใบก็ดี ตามดอกก็ดี ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราฉีดพ่นไปอีก นะคะ ฉีดพ่นที่ลำต้น
ค่ะ
ทีนี้จะไปไหนซะละคะท่านผู้ชม ได้ทั้งทางดิน ซึ่งได้ หา ได้ ได้หาวิธีที่ว่ารากเนี่ยเขาจะได้รับสารอาหารเยอะนะคะ หลังจากนั้นเราฉีดพ่นที่ลำต้นอีกที่โคนต้นนะคะ เอ่อ เยื่อ เยื่อของอัตราเซลล์ในลำต้นเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะ สมบูรณ์ ไม่มีเชื้อรานะคะ
อืม
ท่านเกษตรกรท่านใดที่ปลูกทุเรียนสังเกตดูนะคะ จะเกิดเชื้อราที่ลำต้น อันนี้ก็มีส่วนนะคะ เมื่อลำต้นแข็งแรงนะคะ เราฉีดพ่นที่ลำต้นเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าใบเนี่ยจะสังเคราะห์แสงได้อย่างเดียว ลำต้นก็ได้นะคะ
อืม
ท่านผู้ชมคะ ลำต้นนี่ก็สังเคราะห์แสงได้เหมือนกัน
อย่างนี้
นะคะ ทุกส่วนของลำต้นนะคะ ทุกอย่าง มีกิ่งมีก้านมีใบ
อย่างโรคที่เป็นกันเยอะๆอะเนาะที่ที่ของทุเรียนนะคะ
ค่ะ
ลำต้นเขาชอบเป็นพวกเชื้อราสีชมพูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือ เกษตรกรก็สามารถฉีดตัวนี้
ค่ะ
ก็ ช่วยได้ทำให้ มันค่อยๆหายไปแห้งไป
ค่ะ
ได้เหมือนกันนะคะ
หรือจะใช้ทาเลยก็ได้ค่ะ <laughs> เมลอนนะคะ
<chuckles>
เคย เคยเป็นเชื้อ เชื้อราที่ลำต้น
ค่ะ
ใช้เลยค่ะ ใส่ ใส่ฝ่ามือ หรือใส่ฝา หรือใส่ภาชนะเล็กๆ แต้มเลยค่ะ ตรงไหนเป็นแผลหรือเป็นเชื้อรา ทาเลย รับรองค่ะหาย จะใช้ได้กับทุเรียนเงาะ ทุเรียนเงาะหรือมังคุด พืชผักผลไม้ได้ทุกอย่าง ถ้าเป็นตรงไหนแต้มเลยค่ะ ตรงนั้นเลย ค่ะ หาย รับรองได้เลยค่ะ หายป่วยแน่นอน
กี่วันคะเราถึงจะเริ่มเห็นว่ามันมันมันหายนี่มันใช้เวลานานไหมคะ
ประมาณเจ็ดวันค่ะ
เจ็ดวันก็คือเราเราทาทุกวันเหรอคะหรือว่า
เจ็ดวันหรือสิบห้าวัน เอ่อ เราดูอาการของเขาค่ะ ค่อยๆดูไป จนกว่าจะหายนะคะ ซึ่งมันไม่เป็นอันตรายใดๆเลยค่ะ ทาจนกว่าจะหาย ไม่ เพราะไม่มีสารเคมี ทาไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหาย
ของคุณแดงนี่ที่ทาไปกี่วันหายคะที่เป็นที่เป็นกับต้นเมลอนเนี่ยค่ะ
อ่า อ๋อ ประมาณห้าวันก็หายแล้วค่ะ
ห้าวันก็แห้ง
แห้งค่ะ
สนิท
สนิทเลยห้าวันค่ะ
อ๋อดีนะคะ
นะคะ
ดีมาก
แล้ว ถ้า ถ้าลำต้นแข็งแรงนะคะ เราก็จะดูที่ยอด
ค่ะ
ยอดก็จะอวบ ต้นพืชนะคะ เมื่อหลังจากที่เราฉีดพ่นที่ใบเนี่ย หลังจากลำต้นแล้วมาใบเนี่ย ยอดจะอวบ สังเกตดูได้เลยนะคะ ท่านผู้ชม ยอดจะอวบ แข็งแรง แล้วยอดอ่อนก็จะแก่เร็ว
อืม
การเจริญเติบโตก็จะไปอย่างเร็วนะคะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงรากถึงโคนนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ รากนะคะ เดี๋ยว เอ่อ
ใบนี่เมื่อกี้เมื่อกี้พูดเรื่องใบไป
ค่ะ
คือถ้าอย่างมีอาการใบเหลืองนะคะ
อาการใบเหลือง เราก็จะฉีดพ่นนี่แหละค่ะ ฉีดพ่น อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง อัตราส่วน สาม ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นนะคะ ฉีดพ่นเข้าไป
ค่ะ
ค่ะ ทุกวันหรือเว้นวันไม่เป็นไร แต่ดูอาการ
อัตราก็สามซีซี
ค่ะ อัตรามาตรฐาน อย่างที่บริษัทเราได้ทดลองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะช่วยให้ใบเขียวขึ้น
ใบเขียวขึ้นค่ะ สังเกตอาการไปนะคะ หลังจากฉีดพ่นหนึ่งวัน สองวัน สาม สี่ ห้า ถึงเจ็ดวันเนี่ย จะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าใบเหลืองนี่จะขาด จะขาดสารอาหารประเภทใดประเภทหนึ่ง
อืม
เมื่อเราใช้สารเสริมตัวนี้สามารถไปทดแทนได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะดีมากๆเลยก็คือ สรุปแล้วเนี่ย อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ก็คือสามารถ ใช้ได้ทั้งในดิน ลำต้นใบ ดอกผลคือทุกส่วนเลย แล้วก็ได้ยินมาว่าถ้าฉีดผลนี่เก็บกินได้เลยถูกไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ไม่มีอันตราย
ค่ะ
ดีจังเลย
ระยะที่ <laughs> ดีค่ะ ดี ดีมากๆนะคะ ถ้าฉีดสมมุติว่าระยะออกดอก ฉีดไปเลยค่ะ ที่ดอกของ ลำต้นนะคะ ผลไม้ที่เราปลูกนะคะ ฉีดที่ดอกจะทำให้ดอกก้านดอกได้แข็งแรง ละอองเกสรตัวผู้
<laughs> ค่ะ
จะเยอะ และเกสรตัวเมียก็จะมีน้ำเลี้ยง มาหล่อเลี้ยงเยอะค่ะ
อ๋อ
ในเมื่อเขาผสมเกสรกันเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะติด นะคะ ติดง่ายดอกไม่ร่วง เพราะว่าก้านแข็งแรงค่ะ
ก็คือ เพิ่มเปอร์เซ็นต์อัตราการติดของลูกเพิ่มขึ้น
ค่ะ เราก็จะได้ เอ่อ ผลิตผลของเรานะคะ เพราะ เพราะว่าในเมื่อก้านดอกแข็งแรง ผลิตผลของเราก็ได้ แต่ถ้าก้านดอกไม่แข็งแรงซะแล้วเนี่ยร่วงค่ะ ร่วง เราก็จะไม่ได้เลย
<laughs> เราก็จะร้องไห้เลย
จะร้องไห้เลยค่ะ ลงทุนเท่าไหร่ขาดทุนหมดค่ะ ท่าน ท่านพี่น้องเกษตรกรคะ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะว่า เมื่อพบกับสินค้า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ของเราแล้วเนี่ย ไม่ใช่โฆษณานะคะ แต่บอก บอกเลยว่าเตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวรวยได้เลยนะคะ คิดเลยค่ะ ถ้าใช้ปีนี้ ปีหน้า เราเตรียมตัวต้นไม้ของเราอย่างดี ปีหน้าเรา รวยค่ะ เตรียมตัวรวยนะคะ บอกได้เลยค่ะ แต่ถ้าฉีดที่ผลเนี่ย จะ สะอาดนะคะ ไม่มีเชื้อรา เกาะที่ผล ทุเรียนก็ดี ทุเรียนมังคุดลองกองเมลอน หรือจะเป็นส้ม
ส้มเนาะเปลือกก็
ค่ะ เปลือกนี่จะเนียนสวยเกลี้ยง
ค่ะไม่ไม่ไม่ดำดำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ดำค่ะ คราบดำๆจะไม่มีลูกจะสะอาดนะคะ ถ้าส่งออกนอกนี่จะไม่มีปัญหาในการตรวจมาตรฐานเลยค่ะ
อืม
ผ่านนะคะ เพราะไม่มีเชื้อราดำเกาะ ถ้าเกาะปั๊บหมดเลยค่ะ เรียบร้อย
ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะเผื่อว่า
<laughs> นะคะ
เกษตรกรท่านใดที่อยากทำเกษตรอินทรีย์แล้ว อ่ากังวลเรื่องมาตรฐานการส่งออกอันนี้ก็น่าจะไม่ไม่มีข้อกังวลอะไร
หายห่วงเลยค่ะ เตรียมตัวรวยอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ สำหรับวันนี้ก็ พูดกันเอ่อพูดคุยกันถึงเรื่องรากมาพอสมควรนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
ยังไงรอติดตามชมคลิปหน้าว่าจะมีอะไรดีๆนะคะ หรือถ้าสงสัยอะไรก็ลองพิมพ์ถามเข้ามาในใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายาม มาตอบให้ครบทุกคนนะคะ
หรือจะ เอ่อ โทรมาถามโดยตรงก็ได้นะคะซึ่ง
ค่ะ
เอ่อ ดิฉันเนี่ยอยู่ในฝ่ายทดสอบและติดตามผลการวิจัยของท่านอาจารย์ ดร.Gon Sukkasem นะคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ เชิญโทรมาได้นะคะ ตลอดเวลาค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเกษตรกรทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ก็เรียนรู้กันถึงรากถึงโคนเลยค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ รากกับโคนนะคะ นี่แหละค่ะความสำคัญ ถ้าเราไม่มีความเข้าใจตรงนี้ เราก็จะไม่รู้เลย ได้แต่ใช้ใช้ใช้แล้วเราก็จะไม่รู้นะคะ ค่ะ
ค่ะ ถ้ายังไงก็โอเค คลิปนี้ก็น่าจะสมบูรณ์นะคะ <laughs> ในเรื่องของรากแล้วก็ดินน้ำพืชต่างๆนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณคุณแดงมากนะคะ ที่มาให้ข้อมูลวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ไฟในใจไม่เคยหมดลง แต่ยังคงลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกิน ต้องเดินบนเส้นทาง ตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา